วเด
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Galama เกมเมอร์แล้วก็มาอยู่กับใครกันแล้ว
โอเคครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับรายการยาละ
ปิงโป
ทุยอยู่กับรายการยาละเนก้า Channel นะจ๊ะผมก็ตอนนี้ก็
แล้วอ่านแรกนะ <coughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ครับผมก็ จะมาทำ project นะฮะที่เรียกว่า Twin Hardcore Hard อะไรนะคุณกะละมังครับ
อาร์คอร์เนี่ย
Hardcore ชอบพูดเป็น hardcore เลือดแหละ อ้าวโยนทิ้งเฉยเลย
ก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ
ครับผมไม่รู้อะช่างมันเถอะผมมีกล่อง craft แล้วนะ
แป๊บหนึ่ง
ก็คือการเล่นแบบนี้นะฮะก็จะ ผมไม่รู้ว่าพี่กิบลีเขาจะบอกไปยังนะว่า เหนื่อย ว่าถ้าเกิดตายปุ๊บก็จะจบไว้แค่นั้นนะฮะ แต่รู้สึกน่าจะยังไม่ได้บอกมั้ง
อืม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 
ผมก็จะไปกันดูครับจะไปกันเรื่อยๆนะว่าจะถึงไหน
อือฮึ อยู่ไหนเนี่ยตัดไม้ก่อน
ตัดไม้อยู่ตัดไม้อยู่
ตัดไม้เดินหลังนี่ เซิร์ฟพอลื่นดีไง
ครับผมโอ้ไม่ได้ครับเตรียมตัวเปิดโคโลแล้วต้องอย่างนี้ คุณปันแฟบเสร็จแล้วนะ
เราจะกินโค้กแบบใหม่โดยที่ไม่แอฮะ
อุ้ย
ไม่อ่านครับไม่เอาอ่างครับ
มันจะ
เป็น
เอ้าทำไมไม่ขึ้น
อู้ กินแล้วอู้ อย่างนั้นแหละ
มันก็ออ่างไม่ใช่เหรอคน
กินแล้วบู แต่กินใหม่กินใหม่ทีอีกรอบ อู้ เจอไก่ต้องแดกไก่
โอเคเอาผงโกโก้ไปเล่น ไม่ใช่เอาไปเล่นเอาไปโปก
อย่าแหลกตอนนี้ดีวะ ผมรู้ละไออันที่พี่อ้วนถ่ายบอกว่าทำไมมันเยอะจังอ่ะไอถ่ายแบบ FPS อะ
อะไรมันเยอะคนอะไรเยอะ
ความอะไร วิดีโออะ
โอเคอะ
เจอไก่ต้องตุยไก่
ผมขออนุญาตเดี๋ยวมานะครับ
ไปไหนฮะ ครับ คุณปิงโปเขาไม่อยู่แล้วเขาไปไหนแล้ว โอ้โหโทษทีเลยใส่ไมค์ เสียงผมอาจจะเบาของ คุณปิงโปนะเนื่องจากไมค์ผมเป็นโน้ตบุ๊กมันใส่ไมค์ ได้เฉพาะไอ้นั่นของใครนะครับ ใส่ได้เฉพาะ ของโทรศัพท์ครับ อย่างแรกมันก็ต้องตัดไม้ โอ้ชิบหาย
โอเคครับกลับมาแล้ว
ครับเดี๋ยวตัดแป๊บหนึ่งอะกลุ่มมูลลึกครับ น้ำหก
ไอ้คุณปานซุ่มซ่ามอย่างเงี้ย
กินแล้วกินแบบล็อกไงกินแบบให้น้ำหก
กินแบบ อ้าวคุณมาเอาขวาน
ผมแหลกเนี่ย
แล้วเดี๋ยวมันจะมืดซะก่อน โอ้ย
เลยอัดใหม่
อย่าคำรามเดี๋ยว
<laughs> สองรอบแล้วเนี่ย
อีกแล้วเหรอ
อยู่ไหนแล้วเนี่ยพี่บอลทีพีดิ
ทีพีอะไรล่ะ เฮ้ยอ้วกเหรอไอ้นี่ ไม่มีมารยาทเวลาแคสเกม
เหมือนสไตล์ผมอะ
เออไอ้นี่ก็เลอ จังเลยเดี๋ยวอ้วกอัดไมค์ เอาขวานไป
อยู่ไหนเนี่ย
เอาขวานไปยัง
รายการผมอาจจะไม่ค่อยมีมารยาทเหมือนแซกเลิฟนะฮะ
อ้าวมันก็รายการเดียวไม่ใช่เหรอคนแคสคนเดียวกันเนี่ย หา
รายการแซกเลิฟมันไงมันมีมารยาทกว่าไงไม่เคยเลออัดไมค์ไง คำหยาบก็ไม่เคยพูดเชียวเคยพูดแต่ตอนเอนเดอร์แมนมา
ใช่เหมือนแบบรายการจิตทีของผมนะฮะ ผมว่ามารยาทมีมารยาทโอ้ แล้วพอมาเปลี่ยนเป็นรายการยาไนก้านี่อ้วกอัดไมค์เลย
ใครได้ยินเสียงเหมือนผมบ้างอะ
ไม่ใช่ละ อะไรครับ
เสียงร้อนนะ
มันหลอนอะไรกัน ไม่เห็นมีเสียงหลอนเลย
เสียง มันบางคนก็ไม่ได้ยินบางคนก็ได้ยินนะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ ในเกมก็ ตอนเย็นนะฮะเดาได้
แต่ว่าตอนนี้เวลาจริงๆ 1 ทุ่ม
จะ2 ทุ่มแล้ว
ทุ่ม 37นะฮะตอนนี้ครับ
เวลามีค่า
ครับ
เหมือนเงินเหมือนทอง
มีค่าอย่างมาก มันเกี่ยวอะไรครับ
อัดแป๊บเดียวแม่งก็5 นาทีแล้วโคตรไวเลย
เวลาไม่เคยรอคนครับ แต่คนก็ไม่เคยรอใครเหมือนกัน
ครับ อยู่ไหนเนี่ยหลงกันแล้วเนี่ย
มันหลงอะไรเหรอเว้ยเฮ้ย
ตัดต้นไม้ได้ EXP อ่ะโคตรเท่เลยอะ
แต่ว่า นี่มันนี่ริมแม่น้ำอ่ะ
ตรงไหนเนี่ย
เอา
เออนั่นใครอ่ะ
กระโดดอยู่อ่ะ
ไหน
อ๋อนั่นไงเจอแล้วเจอแล้ว
ไหนอ่ะ รับหน่อย ผมว่าผมยกเลิกโปรเจกต์ Minecraft เอ้ย Minecraft ว่ะ โปรเจกต์ MDA แล้วนะ
นี่หันหลังมาหันหลังมา โอ้
ผมต้องถ่ายให้ได้เลยโปรเจกต์ GTA นะ มันเดี๋ยวมันอยู่ไม่ได้
เดี๋ยวผม อ่า
ครับอะไรดี
คุณเอาไป เอาไป
ครับอะไรดี
เดี๋ยวคุณเดี๋ยวผมไปหาไอ้นี่กันหิน เอามาทำ
โอ้
ไม่งั้น
หินไม่ต้องหา
มันอยู่ไม่ได้
ขุดดินสร้างบ้านใต้ดินดิ
ไม่ มันไม่ใช่แนวเท่าไหร่นะ
ผมชอบอยู่บ้านใต้ดิน
มันล้าสมัยไปแล้วครับอย่างนั้นบ้านอย่างนั้น
ไม่ก็สร้างบ้านดิน แต่เอาแบบหลังใหญ่มาเลย
มีแต่ดินของบ้าน คุณ Galama เกมเมอร์น่าจะเป็นแบบคนติดดินนะ
ไม่ติดดินน่าจะติดที่ไหน ติดอากาศอะ
ที่นี่ล้วน
โอ้โอ้ สมมุตินี่ถ้าหลอดอาหารลดหมดนี่มันจะตายปะ
ๆมันน่าจะเหมือนแบบ ว่าเลือดลดเรื่อย
ลดเหลือหลอดสุดท้ายปะ
ๆก็ใช่ครับจนหมดหลอดก็ตาย
โอ้โหไม่อย่างนี้กูตายตั้งแต่คลิปแรกแล้วดิ
โอ้ไม่ต้องห่วงคุณผมเอาเนื้อไก่มาให้เรียบร้อยเตรียมไว้เรียบร้อย
คุณอยู่ไหนเนี่ย
ขุดหินอยู่ไอ้หำ
หลง ไม่หำแล้ว หำแล้วหำเป็นหำไก่เหรอ
เนี่ยผมอยู
หยุ่ด
ใกล้ๆคนเนี่ย อะไร
หยุดอยู่ตรงนั้น
เอาแน่ผมเจอคนละ
ห้ามขยับ
เดี๋ยวตีตายเลย ถ้าตีกันจะเป็นไรป่ะครับ
เลี้ยงขี้เดี๋ยว
เอา
เจอไข่
เจอไข่
เก็บ ไข่ไก่ จะสร้างบ้านตรงสร้างบ้านตรงนั้นแหละดีแล้ว
เป็นไง เอาแค่พออิ่มนะคุณเอาแค่แบบให้พออาหารขึ้น อยากกินหมด
ผมก็มีไก่สองตัว
เอาก็เอารวมไปเผาเลย จะได้มีอะไรเยอะ
สร้างบ้านบนดินจริงเหรอ
ๆทำไมคุณถึงมาเปลี่ยนความคิดตอนนี้
ขอไปเอามาหนึ่งอัน เก็บไว้กินกินไก่ได้สี่หลอดไหมเนี่ย
สามสามสาม
ไก่ย่างเนี่ยนะ
นะฮะเฮ้ยคุณมันจะมืดแล้วรีบสร้างบ้านเถอะ
สร้างใต้ดินก่อนวันที่สองสร้างบ้านไม้
เนี่ยหรอก สร้าง ไม่ต้องห่วงคุณผมมีวิธีแล้ว
เฮ้ยสร้างบ้านเล็กๆเราค่อยอัปเกรด
ถูกต้องเนี่ยผมมีวิธีของคุณ
เหมือนลุงพี เคยสอนไว้ ใช่ไหมครับ
แต่ว่ามันจะต้องเป็นบ้านที่พออยู่สองคนนะฮะจุดจุดตอนนี้
ผม ถ้าถามว่ากล้าเล่น Minecraft คนเดียวไหมตอบได้เลย No I am not
ทำไมไม่กล้าเล่นคนเดียวคุณ
ผมเคยเจอ Herobrine ครับผมเข็ดแล้ว
อ๋อใช่ครับคือพวกผมเคยมีประวัติแบบเจอ Herobrine กันมานะฮะ ก็เลยไม่ค่อยได้กล้าเล่นกันเท่าไหร่ ตอนแรก
1.7.2 ไม่ค่อยมีแล้วมั้ยเนี่ย 1.5.2 พอมีอยู่มั้ยเนี่ย
อือฮึ
ตอนที่มัน
ก็นี่แหละครับ
ออกน้ำยาแล้วมองกลางคืนนั่นเวอร์ชันแล้ว
เรา เออ ผมไม่แน่ใจนะจ๊ะ
1.6.2 หรือ 6.4
น่าจะ.2มั้ง ทำไมบ้านมันคนละสีกันเนี่ยคุณ
แบบเดี๋ยวผมขอเปิดตรงนี้เทียมดูนะ มองกลางคืนมีแล้วเวอร์ชันนี้แหละ
เอาแล้ว
ชิบหายแล้ว
คุณปันเริ่มมีอาการหื่นกามไม่ใช่
เรื่องจริงถามว่าหื่นไหมก็ไม่หื่นนะไม่หื่น
ไม่เหลือที่คุณ
ไม่หื่นนะไม่หื่น ถ้าเล่น
เอ๊ะ
อะไร
คุณ หลบหน่อย
ผมแหลกไง
พื้นที่ไม่ พื้นที่ไม่อำนวยครับคุณ
อ๋อแหลกแหลก แหลกสุดยอด
เออ
แต่มันแหลกขนาดนี้
แต่
แหลกสุดยอด แหลกสุดยอดของเทพเจ้าแล้ว
ก็คือตอนนี้นะฮะถ้าเกิดใครดูจอผมอยู่ก็จะเห็นนะว่ามัน
V
ไม่ได้แหลกไม่ได้แหลก
ไอ V V S Y N C นี่ อะไรเนี่ย
ผมจะไปรู้คุณไหม
ที่ตั้งค่ากราฟิกอะ
อ๋อเป็นเหมือนแบบของเซิร์ฟเวอร์มันจะช่วยทำปิดไปเลยคุณเพราะ
ปิดปะ
มันแค่ทำให้เหมือนดูแบบดูดีขึ้นมานะดูรู้สึกซิ
ปิดฝนนะครับทำให้แหลกขึ้น
อันนะ อะไรล่ะโอ้
ปิดไม่ได้นี่หว่าเล่น hardcore ผมอยากปิดสุดยอดเลย
คุณมีไม้เพิ่มมาเนี่ย
มีอะ เยอะเลย
เออเอาส่งมาส่งมาส่งมานี่คือการปล้นเอามา
มี สอง กองอะ
เออเอามาเลย <laughs> เอามาเท่าไหร่ก็ได้ครับ
เอาให้ไปกองเดียว
โอเคเอามา
กองเดียวกับ20โอเคป่ะ
เอากองเดียวพอ อ่ะ
สร้างบ้านแบบไม่ต้องหรูมาก
เป็นแบบคือแบบเหมือน ดูเป็นเศรษฐกิจนะฮะก็คือพออยู่พอกินนะฮะ เรามาเล่นอันนี้คือเป็นความหมายเกี่ยวกับว่า เศรษฐกิจนะครับผม
ไม่สร้างประตู
เดี๋ยวก่อนคนขาดไม้อันนึงเอามา
เอาไปหนึ่งกองเลย
โอ้ฟัก
ฟักทองอะ
เอา
ฟักเงินฟักทองเนี่ย
Fuck you.
ปากคุณ ปากท้องอะ
เฮ้ย อ้าว
ใครเล่นไลน์ครับ
ผม แล้วคุณจะไส้ทำไม
สองประตูไง
ไหนคุณบอกไม่เอาแบบไม่หรูอะ
ไม่สนละเอารู
เอาแบบไม่ฮารูฮาลาไม่ใช่เหรอคุณ ฮะ
ไม่หรูหรามาฮารูฮาราอะไรล่ะ
อ้าวไม่ใช่อ่ะ เอาวาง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 
กลัวซอมบี้มาวะ เข้าบ้านเข้าบ้าน
เอา
คุณไม่น่าปิดบ้านไม้หมด
ไอ้คุณปั่น คุณวางประตู เอาเดี๋ยวคุณอย่าเพิ่งเปิดประตูอย่าเพิ่ง
ตีทำไมอะ
คุณวางประตูผิด ครับ
ถูกแล้ว
คุณหรือผมเนี่ยที่วางประตู
ถูกแล้ว
ผิดทั้งคู่เมื่อกี้ผิดทั้งคู่เอาใหม่ครับ
โอ้13นาทีแล้ว
โอเคครับ ก็สำหรับนะฮะก็ เราจะเล่นแบบคืนละ part กันนะฮะแบบโอ้ยกรีดใจเย็นใจเย็น
ตอนเช้าก็จบคลิปเลย
ครับผมตอนนี้ก็สามารถจบคลิปกันได้นะก็โอ้โหมืดมากเลยเดี๋ยวผมปักไฟหน้าบ้านก่อน ฝน เอ้ยเอ้ยเอ้ยผมเจอของดีเฮ้ยนี่มัน คุณหมู
แกะ
หมู
หมูได้4 หลอด ปิดบ้านไว้
หมู เยี่ยมอ้าวได้หมูชิ้นเดียว
14 นาทีแล้วเนี่ย
โอ้คุณ
ได้ยินเสียงน้องผมกรี๊ดนี่ไม่ต้องสนใจอะ
กรีดลั่น เขาโดนผีเข้าโอเคถ้างั้นเรามาจบคลิปกัน
เสียงดังเหรอ จบคลิปก่อนดีกว่า
นะครับผมว่า โอเคถ้างั้นจบคลิปสำหรับ Minecraft Twin Hardcore Twin Hardcore ไว้เท่านี้นะฮะสำหรับ Minecraft 1.5.2 พวกเราทั้งสองคน
ขอ
ขอลาไว้เท่านี้นะฮะ
ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าวันไหนฮะคลิปหน้าวันไหน
เดี๋ยวบ๊ายบายครับ พยัก ก็อาจจะ ผมก็ไม่แน่นะฮะเพราะว่าวันนี้ทำวันที่4เอ้ยวันที่3หรือ4นะคุณ
สี่ สี่
3นะฮะ3 นี่ผมดูปฏิทินวันที่3
สี่ เออสามสาม
วันที่ 1วันอังคารวันนี้วันพฤหัสก็อาจจะ
ครับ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 จะตีดีโหเหลือครึ่งหัวใจเลย
โทษ ก็อาจจะลงวันที่วันที่4นะฮะก็เราก็ไม่แน่ใจกัน
ผมลงวันนี้เลย
ครับผมถ้างั้นก็ขอลาไว้เท่านี้สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวพยักหน้าพยักหน้า
ลงวันนี้เลย บ๊ายบายบ๊ายบาย จะล็อก เป็นบ้าแล้ว
โอเค